สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาดู หลักการซ่อมของ ทีวีซีเปิดไม่ติดนะครับติดไฟแดงอาการยังไงครับมาดูกันครับ วันนี้เรามาใช้มิเตอร์เข็มครับ นี่ครับมิเตอร์เข็มนะครับปรับไปวัดไฟ ดี ซี ครับวัดบอร์ดครับ ปรับไปห้าสิบก่อนครับ ห้าสิบแล้วก็วัดดูไฟสิบสองโวลต์นะครับบอร์ดตัวนี้จะมีไฟสิบสองโวลต์เข้ามานะครับ สิบสองโวลต์นะครับเอาขั้วเนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นลบนะครับใส่กับลบครับ แตะลบนะครับตรงไหนที่เป็นลบครับจะเป็นโค้งนี่ครับนี่ก็ลบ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 นะครับตัวนี้ก็ลบลบนะครับ แล้วก็ใส่ลบเข้าไปครับ แต่ตรงโค้งนะครับถ้าเป็นโค้งก็เป็นลบนะครับ แตะครับ แต่ตรงโค้งนะครับตรงโค้งนี้จะเป็นลบหมดเลยครับ ตรงโค้งนี้จะเป็นลบหมดนะครับ แล้วก็มิเตอร์สีแดงนะครับปรับไฟห้าสิบโวลต์ห้าสิบ เลขห้าสิบก่อนครับ ดี ซี ห้าสิบครับ ปรับไฟ ดี ซี ห้าสิบแล้วก็ วัดไฟดูครับ มันจะมีกิฟอยู่ครับ กิฟตรงนี้สิบสองโวลต์นะครับมันจะ นี่ครับสิบสองโวลต์นะครับอาจจะมืดหน่อยครับนี่ครับ วัดตรงกิฟนี่ครับสิบสองโวลต์ครับ วัดดูสิบสองโวลต์มีหรือเปล่า นี่ครับสิบสองโวลต์มาแล้วครับ แต่ครับเข็มขึ้นนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ใช้มิเตอร์เข็มนะครับ ขึ้นนะครับสิบสองโวลต์นะครับดูนะครับให้อ่านตรงเลขสิบนะครับ เลขสิบนะครับสิบ สิบสองครับสิบสองโวลต์ได้นะครับสิบสองโวลต์มานะครับบอร์ดตัวนี้สิบสองโวลต์มานะครับ ไฟสิบสองโวลต์มานะครับปกตินะครับผ่านกิฟตัวนี้จะเป็นตัวแปลงห้ากับสิบสองนะครับแต่ตัวนี้ใช้สิบสองโวลต์นะครับ แล้วก็มาวัดตรง แล้วก็มาวัดนี่ครับแล้วก็มาวัดตรง ตรง regulate นะครับ regulate นะครับตอนนี้เปิดยังไม่ติดนะครับยังเป็นสีแดงอยู่ครับ นี่ครับยังเป็นสีแดงอยู่ครับยังเป็นสีแดงอยู่ครับ ยังเป็นสีแดงครับไฟยังสีแดงอยู่ครับ แล้วก็มาวัดนะครับวันก็วัด regulate นะครับ regulate นะครับ regulate สามขานะครับนี่ครับ regulate นี่ครับ regulate หนึ่ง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 เจ็ดนะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ วัดตัวหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดส่วนมากจะขาจะเข้าตรงท้ายนะครับอันนี้ขาเข้าครับวัดขาเข้า อ๋อตัวนี้ลืมครับตัวนี้ปรับไปลง ให้สิบ สิบโวลต์สิบเลขสิบก่อนครับ วัดไฟไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำนะครับ แล้วก็วัดนะครับปกติตรงนี้จะเข้าสิบห้าเข้าห้าโวลต์นะครับอ้าวกาวหลุดอีกแล้ว กาวหลุดดูสิวะ นี่ครับห้าโวลต์นะครับตรงนี้ regulate นะครับ regulate นะครับอาจจะไม่เห็นนิดนึงกันนะครับ นี่ครับไฟจะเข้าท้ายนะครับนี่ครับ ตัวนี้ปรับไปสิบนะครับ เลขสิบนะครับ ดี ซี สิบนะครับให้นับเลขตัว ตัวสี่ครับดีครับ ตัวนี้ห้าโวลต์เข้ามานะครับห้าโวลต์เข้ามานะครับต้องออกต่ำกว่าห้าโวลต์นะครับ นี่ครับออกต่ำกว่าห้าโวลต์นะครับออกต่ำกว่าห้าโวลต์นะครับออกต่ำอยู่ครับ ลดนี่เลยครับตัวนี้ห้าโวลต์ครับห้าโวลต์ตัวนี้ก็จะได้ สามจุดสาม นะครับ สามจุดสาม นะครับ นะครับตัวนี้ก็เป็น regulate เหมือนกันนะครับไม่เสียนะครับไม่เสียนะครับแต่ตัวนี้นะครับตัวนี้เปลี่ยนไปแล้วครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้เสียนะครับ ตัวนี้ต้องวัดไฟไฟเข้ามาห้าโวลต์หรือเปล่าครับ ไม่มาครับ ไม่มาครับ ตามไปแล้ว อันนี้ไฟไม่มาห้าโวลต์นะครับ อันนี้ไฟห้าโวลต์ อันนี้ไฟ ไม่มาห้าโวลต์ ห้าโวลต์ไม่มีไม่มีไฟ ตัวนี้ไม่มีไฟ ครับ ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับตัวนี้ไม่มีไฟนะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับ ถ้าเปิดถึงจะมีครับตัวนี้ถ้าเปิดถึงจะมีครับตัวนี้ไม่มีไฟครับถ้าเปิดถึงตัวนี้มี ห้า สามจุดสาม สามจุดสามจะส่งมาตัวนี้ครับ ถ้าเปิดติดตัวนี้มันช็อตอยู่ครับเลยถอดเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วครับเปลี่ยนไปแล้วครับ นี่ครับจะ ดูครับดูการเปิดเปิดติดหรือยัง นี่ครับ ดูครับ ดูนะครับนี่ครับเป็นไฟแดงๆนี่ครับ ไฟแดงๆนะครับ ดูครับเป็นไฟแดงๆนะครับ ดูนะครับเปลี่ยนไปแล้วครับ เปิดมันจะขึ้นสีเขียวนะครับ เปิดไม่ติดติดแล้วครับสีเขียวขึ้นแล้วครับนี่ครับสีเขียวขึ้นแล้วครับ สีเขียวขึ้นแล้วเปิดติดแล้วครับนี่ครับติดแล้วครับ ติดแล้วจอสีฟ้าแล้วครับ มาดูกันครับ แล้วตรงนี้ไม่มีไฟที่ว่าไม่มีไฟมาหรือยังครับ มาหรือยังครับ มาแล้วครับห้าโวลต์นี่ครับมาแล้วครับห้าโวลต์ครับมาแล้วห้าโวลต์ เห็นครับเข็มนะครับจะชี้ขึ้นห้าโวลต์นะครับแล้วตัวนี้ต้องเป็น สามจุดสาม ครับนี่ครับ สามจุดสาม นะครับ ตัวนี้ไม่น่าน่าจะเป็น สองจุดสอง ครับต่ำกว่า สามจุดสาม นะครับเข้มขึ้นเข้มขึ้น สองจุดสอง ครับ เปิดติดแล้วครับติดแล้วครับนี่ครับติดแล้ว อาการนี้นะครับ regulate เสียนะครับ regulate เสียนะครับ นี่ครับ regulate เสียนะครับ regulate ตัวนี้เสียนะครับนี่ครับ regulate ตัวนี้ครับ regulate หนึ่ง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 เจ็ดนะครับ เสียครับ นี่ครับตัวนี้ครับเขียนไปแล้วครับ เปิดติดแล้วครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ regulate ตัวนี้เสียนะครับ ครับผม ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับที่มาเรียนรู้และเทคนิคทีวีสีอาการเสียครับ อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ กดกดขอบคุณครับสวัสดีครับ